นี่คือน้ำพริกปูม้าที่เกิดจากปูม้าราคาแค่ ยี่สิบ - สามสิบ บาท ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดย้อนหลังกลับไปเกือบร้อยปีที่แล้วนะครับที่ปากบาราจังหวัดสตูลเนี่ยปูม้ามันมีเยอะมากๆครับชาวประมงเนี่ยออกไปวางปูวางปลาเนี่ยครับได้ปูม้ากลับมาเนี่ยขายยากมากๆนะครับเพราะว่าราคาที่มันต่ำแล้วก็มันมีเยอะเนี่ยบวกกับช่วงมรสุมเนี่ยชาวบ้านชาวประมงเนี่ยเวลาจะออกไปจับปลาเนี่ยจับปูเนี่ยต้องฝ่าคลื่นฝ่าลมฝ่าฝนออกไปนะครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆที่จะได้ปูได้ปลากลับมานะครับแต่แถวๆริมชายฝั่งเนี่ยแปลกนะครับช่วงมรสุมเนี่ยจะมีปูเยอะปูที่เข้ามานะครับเพราะว่าน้ำอุณหภูมิน้ำที่มันเย็นเนี่ยทำให้ปูเข้ามาชุกชุมชาวบ้านชาวประมงเนี่ยเวลาได้ปูมาเนี่ยปูมันเหลือนะครับชาวบ้านก็ไม่มีวิธีที่จะทำยังไงบวกกับช่วงมรสุมเนี่ยมันหากินลำบากนะครับในอดีตชาวประมงก็เลยคิดค้นด้วยการเอาปูม้าเนี่ยไปนึ่งให้สุกแล้วแกะเอาเฉพาะเนื้อล้วนๆเนี่ยไข่ปูล้วนๆเนี่ยมาคั่วกับเครื่องแกงจนแห้งจนงวดนะครับย้ำนะครับต้องแห้งต้องงวดเท่านั้นมันเป็นวิธีการถนอมอาหารในอดีตนะครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะชาวประมงไม่มีตู้เย็นไม่มีเครื่องแช่ฟรีซนะครับเขาก็เลยต้องเอาเนื้อปูม้าเนี่ยมาทำแบบนี้จากนั้นนะครับคิดค้นไปคิดค้นมาจนได้น้ำพริกเนื้อปูม้าที่มีความหอมมีความนุ่มมีความแห้งงวดและมีความครบรสอร่อยไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็ไม่หวานเกินไปกลายเป็นเมนูยอดฮิตของชาวประมงที่ปากบาราจังหวัดสตูลในอดีตเอาไว้กินในช่วงมรสุมซึ่งมันเนี่ยสามารถอยู่ได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นไม่ต้องใส่สารกันบูดเก็บเอาไว้ทานในช่วงมรสุมจนส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบันผมและบังเทศและครอบครัวเนี่ยเห็นโอกาสว่าอันนี้คือเมนูที่เราทำกินกันบ่อยตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายมาถึงรุ่นแม่รุ่นบังเทศแล้วก็ผมเนี่ยกินกันประจำนะครับผมก็เลยเห็นโอกาสก็เลยนำทรัพย์สินทางปัญญาตรงนี้เนี่ยมาพัฒนาเป็นสินค้าใส่ลงกระปุกแก้วอย่างดีมีมาตรฐานมีแพคเกจจิ้งส่งต่อไปให้คนเนี่ยสามารถได้ชิมแค่คุณมีข้าวไข่ดาวร้อนๆเนี่ยใส่เนื้อปูม้าลงไปไข่ปูม้าลงไปเนี่ยอร่อยมากๆบอกเลยนะครับเป็นเมนูที่ทำให้คุณนึกถึงความอร่อยที่เป็นปักใต้จริงๆและก็การันตียอดขายหลายร้อยกล่องต่อวันและมีคนกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยเยอะมากๆทั้งในหน้าร้านและออนไลน์สนใจสั่งนะครับน้ำพริกเนื้อปูม้าน้ำพริกไข่ปูม้าเนี่ยสนใจสั่งเนี่ยสามารถกดตรงตะกร้าได้เลยนะครับ